ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้พุทธชวลาก็จะมา อ่านธรรมะใน พระสูตรในพุทธภูมินะคะ พุทธภูมินี้เป็น ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งท่านได้มา อุบัติบังเกิดแล้วนะคะ ก็ พุทธชวลาก็ขออ่านต่อจากเมื่อวานนี้ ต่อว่ามีความว่า เป็นธรรมะในเรื่อง ปัญญาญาณในพระผลญาณนะคะ หลักธรรมความเป็นจริงควรเห็นว่าธรรมะก็เป็นเพียงแต่ว่าธรรมะเกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดาให้รู้ให้เห็น ตามความเป็นจริงตามหลักไตรลักษณ์ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นมันจะไม่ใช่ สัมมาสติมันจะกลายเป็นมิจฉาสติ ถึงตรงนี้แล้วเนาะเมื่อวานนี้เมื่อปฏิบัติสติหรือเจริญสติดีมาดีแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้บรรลุถึงบรมธรรมได้เลยทีเดียวเพราะสติเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโพธิปักขิยธรรมเท่านั้นสติ มีไว้ก็เพื่อเอื้อเฟื้อต่อสมาธิและปัญญาดังนั้นเราจึงต้องใช้หลักธรรมมาช่วยพิจารณาต่อ หลักธรรมนั้นก็คือ สัมมัปปธานสี่ สัมมัปปธานสี่ ก็คือความเพียร ที่จะพิจารณาว่ามีบาปอกุศลใดๆเกิดขึ้นอยู่ในจิต ในใจหรือไม่ หากมีก็ต้องประหารเสียและเมื่อประหารอกุศลธรรมไปแล้ว ก็ต้องเจริญกุศลธรรมให้เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็หมั่นที่จะรักษากุศลธรรมนั้นไว้ จะเห็นว่าการที่เราเจริญสมัปประธานสี่เริ่มจากสังวรประธาน ก็คือ คอยระวังอย่าให้อกุศลเกิดโดยเฉพาะ ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วเราต้องประหาร อกุศลนั้นเสีย ตรงนี้ต้องฟังไว้ให้ดีคำว่าประหารเสียในที่นี้ ไม่ได้หมายความว่าไปหักล้างไปลบล้าง หรือไปต่อสู้ดิ้นรนเพื่อลบความคิดแต่ หากแต่เป็นการไม่ให้คุณค่าหรือไปคุ้นคิดอยู่กับอกุศลนั้น ที่สำคัญเราไม่ไปสนใจไปยุ่งเกี่ยว ไม่เกี่ยวข้องกับอกุศลนั้นอย่างนี้เรียกว่าเป็นการประหารของพุทธะ <laughs> พุทธะจะใช้คำว่าประหารบ่อยๆเวลาไลฟ์สดนะคะนี่คือความหมายที่พุทธะพูดนะคะ เพราะว่าพุทธะก็คือพระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชคงจะคุ้นเคยกับคำนี้อยู่ <laughs> ท่านจะใช้คำว่าพระองค์ท่านจะใช้การประหารนะคะ เป็นการประหารของพุทธะถ้าพุทธะจะประหารใครก็คือไม่สนใจด้วยไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยไม่พูดด้วยไม่ทำธุระด้วยเมื่อประหารเสร็จแล้วจากนั้นเราก็ไปเจริญภาวนาให้กุศลนั้นเกิด นะคะ ขึ้นในใจเรียกว่าภาวนาประทาน วันนี้พุทธชวลาก็จะ อ่านให้ฟังเพียงแค่นี้นะคะก็ วันต่อไปก็จะอ่านต่อไปอีกก็พุทธชวลาก็ขอกราบนมัสการ ท่านพุทธาจารย์ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสาธุวันนี้วันครูท่านคือบรมครูแห่งโลกสาธุค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะทุกท่าน สาธุค่ะ